ถ้านายเนี่ยอยากดูช่อง Sky CH เนี่ย นายก็แค่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะ
ฉันอยากดูเขาอีกอ่ะ
อ๋อ ถ้านายอยากดูอีกแล้วก็ฉันก็เพิ่งบอกไปเองนะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะ แล้วเขาเนี่ยก็จะ อะไร ใครโทรมาระหว่างที่ฉันคุยกับเพื่อนอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยว หมายเลขทำไมมันกลับหลัง เดี๋ยวนะ อ้าว เอาจริงดิ ฉันไม่ได้ซื้อมาเลยนะเว้ย
ได้เวลา
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่านะ
โทรศัพท์กระจอกกระจอกเนี่ย
โทรศัพท์ของฉันอุตส่าห์เก็บเงิน ตั้ง 5,000 กว่าจะซื้อได้ ภายในวันเดียว กลับมาพังซะได้
ほう。
โอ้
近づこうというのか。
นี่นายต้องการจากอะไรจากฉันเนี่ย
構わん。
ถ้างั้น
好きなだけ近づいてこい。
สิ่งที่ต้องการ
ただし、これが最後だ。
ก็มากันเถอะ แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
ยา
เฮ้ย เฮ้ยฮะ
KJ の20
เคเจซีรีส์ที่20
นั่นมันอะไรกันน่ะ
5期。
ห้าฤดู
死ね。
ตายซะ
さあ、
และการที่จะปิดฉากครั้งนี้
KJ の20
เคเจซีรีส์ที่20
平然爆弾。
สโต อีกบอม
もう全員始末したと思っていたが。
นี่ฉันคิดว่าฉันฆ่าแกตายกันไปหมดเลยนะ นี่ฉันคิดว่าไม่คุ้มเลยนะเนี่ยที่ฉันจะต้องแบบ
やれやれ、もうこんなものに価値などないな。
มาสู้อะไรกับแบบนี้ฉันเริ่มเบื่อแล้ว เมื่อกี้
何が起こったんだ。また新しいことを。
มันอะไรกัน เอ๊ะเดี๋ยว นั่นมัน ฮะ เฮ้ย ยะยะยะเฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
もううんざりだ。
ได้เวลาที่จะฆ่าแกแล้ว เอ๊ะ นั่นมันอะไร เฮ้ย
二人とも殺してやる。
ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งสองให้ได้
พอกันที
その声は。
เสียงนั่นมัน
ทำไมนายไม่ฆ่าฉันไปตอนนี้เลยล่ะ
そうか、
ในที่สุดนายก็เผยร่างแท้
ついに姿を現